PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกราบสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับงานซ่อมเล็กๆน้อยๆมาแชร์เช่นเคยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่กับเจ้า หม้อหุงข้าว Philips ตัวนี้นะครับ HD 3038 ครับวันก่อนเนี่ยผม ได้ซ่อมตัว บอร์ด power supply ให้ทางคุณลูกค้า นะครับแล้วก็ส่งเครื่อง ไปให้ทางคุณลูกค้าแล้วก็ แกใช้อยู่ได้ 2-3 วันนะฮะแกบอก ก็เครื่องก็ตีกลับฮะ บอกว่าใช้ได้ 2-3 วันเครื่องก็เปิดไม่ได้อีกแล้ว นะฮะ ก็ส่งเครื่องกลับคืนมาให้ ก็เดี๋ยวเรา มาเช็คซ้ำกันฮะว่า มันมีปัญหาอะไรที่มันซ้อนอยู่นะฮะ ทำไมถึงเปิดไม่ติด โอเคครับ ในเบื้องต้นผมก็ ถอดในส่วนของก้นหม้อข้าวไว้ละ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวไปดูที่ตัวบอร์ด control กันเลย ว่าคราวที่เราซ่อมไปเนี่ย บอร์ด power supply เนี่ย มันยังใช้งานได้ดีอยู่ไหม มันมีปัญหา ตรงที่เราซ่อมไปหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นอาการใหม่ อ่ะเดี๋ยวดูกัน นะฮะก็ เปิดในส่วนของ ก้นหม้อนี้ออกนะฮะก็อย่างที่เคยนะฮะ ในคลิปที่ผ่านมา ด้านในก็จะมีเมนบอร์ด แล้วก็มีในส่วนของไฟเลี้ยงนะ เดี๋ยวผมไล่ให้เพื่อนดูอีกรอบเนาะเพื่อ เพื่อนท่านใดไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว นะครับ เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ซ่อม power supply ไปเนาะ ก็เปิดใช้งานได้ฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกฮะ ไปใช้ได้ 2-3 วันเครื่องตีกลับครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาไล่กันอีกรอบฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตั้งสัญญาณโอมปี๊บเนาะเพื่อนจะได้ฟังเสียงเอาเพราะว่าอาจจะมองไม่เห็นมิเตอร์เนาะ นี่ฮะโอมปี๊บปี๊บเนี่ยถ้าสายมันไม่ขาด หรือว่าวงจรมันต่อกันครบก็จะมีเสียงดังเนาะ ผมจะเริ่มเช็คให้เพื่อนดูตั้งแต่สาย ground เนาะสายไฟเข้าเลย มิเตอร์ขั้วหนึ่งก็จับไปที่ ปลั๊กไฟนะครับบริเวณสายไฟเข้า แล้วก็เขียว เขียวเหลืองนะฮะตัวลายๆเนี่ยเป็นสายกาว โอเคสายกาวไฟเข้าปกติเนาะแล้วก็ สายลาย ลองเช็คดูนะฮะ สายลายสายสีแดงเนาะ เห็นไหมฮะว่าสายลายเนี่ยวิ่งผ่านก้นหม้อผ่านเทอร์โมฟิวส์ชุดหนึ่งฮะแล้วก็มาออกเข้าฮีเตอร์ แล้วก็วิ่งเข้ามาที่บอร์ด นะฮะมาเข้าที่ฟิวส์ตัวนี้ ก็ไม่ขาดฮะเส้นนี้ ไฟเลี้ยงบอร์ดละ คราวนี้มาดูในส่วนของสีน้ำเงินบ้างครับก็ย้ายขั้วไปที่ สาย neutral นะฮะสีน้ำเงินนี้ก็วิ่งเข้ามาเลี้ยงตรงบอร์ด นี่ฮะ นั่นก็หมายความว่า สาย neutral ไม่ขาดสายลายไม่ขาดตอนนี้ไฟ220 โวลต์มาจ่อที่ตัวเมนบอร์ดละ step ต่อไปเดี๋ยวเราถอดในส่วนของเมนบอร์ดออกมาเช็คฮะ เช่นเคยครับถอดน็อต3ตัว โอเคครับเราก็ ยกเจ้าตัวเมนบอร์ดนี้ออกมานะฮะบอร์ดที่สั่งงานนะฮะแล้วก็ถอดสายเซ็นเซอร์ เนาะมันจะมีอยู่2ตัวบริเวณก้นหม้อนะครับเป็นเซ็นเซอร์ก้นหม้อนี่1ตัวแล้วก็เซ็นเซอร์ฝาหม้อเนี่ย1ตัวนะครับจับอุณหภูมิที่ฝาหม้อกับก้นหม้อ หลังจากนั้นก็แยกสายในส่วนของ ไฟเลี้ยงออก จากขั้วฮีเตอร์ฮะ เดี๋ยวเราจะถอดออกมาก่อน ตรงนี้ผม mark สายไว้แล้วเนาะ เนี่ยฮะมี3จุดเพราะว่าเดิมทีผมซ่อมแล้วก็ mark ไว้แล้ว ก็เป็นเครื่องเก่าฮะ ก็ไม่ต้อง mark เดี๋ยวรู้แล้วฮะ เป็นไร ทำไมถึงเปิดไม่ติด โอเคครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสาย ไฟเลี้ยงไอ้ neutral ที่เข้ามาเลี้ยงบอร์ดนะ ก็ถอดออกฮะตรงนี้จะมีสลัก ให้เรากดแล้วก็ดึง โอเคเรามาโฟกัสในส่วนของ เมนบอร์ดกัน เดี๋ยวผมจะต่อไฟเข้าเลี้ยงดูเนาะแล้วก็ดูว่ามันกดได้ไหม นะฮะใช้ปากคีบนะฮะ คีบมาที่ตำแหน่งไฟเข้า1ขั้ว นะฮะแล้วก็ไฟเข้าเลี้ยงบอร์ดเนาะฝั่งนี้ฝั่งซ้าย เพราะว่าสายสีน้ำเงินตัวนี้จะเป็นตัวที่ กลับออกจากตัวรีเลย์ไปเลี้ยงฮีเตอร์ อีกทีนี้เดี๋ยวบอร์ดสั่งงานแต่ตัวนี้จะมีไฟฮะให้เราเอาเทปพันสายไฟพันไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยเนาะ เพราะเรายังไม่ได้ test หลอดเนาะ ไม่ได้ test ไอตัวไฟเลี้ยงฮีเตอร์นะจะทำให้บอร์ดติดก่อน โอเคในตำแหน่งนี้ก็หาเทปมาพันไว้หน่อยเนาะเพื่อความปลอดภัย อ่ะพันไว้ก่อน แล้วก็ตำแหน่งนี้เราก็มาจับไปที่สาย neutral เนาะตรงนี้ลาย โอเคคราวนี้เราก็จะได้สายไฟเลี้ยงบอร์ดละ นะฮะ เดี๋ยวผมจะผ่าน ในตัว หลอดทดสอบไฟช็อตนี้เนาะ เผื่อมันมีวงจรมันช็อตกันอยู่มันจะได้โหลดที่ตัวหลอดให้นะฮะ วงจรหรือว่าบอร์ดจะได้ไม่เสียหายเพิ่มเติม โอเคเสียบปลั๊กครับ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะลอง เช็คไฟดูเนาะว่ามันออกจากบอร์ด power supply ให้เราไหม นะเพื่อนจะเห็นสังเกตดูที่มิเตอร์เนาะ นะฮะก็มีไฟออกฮะ ไฟก็ออก6โวลต์7โวลต์ไปเลี้ยงบอร์ดนะฮะเดี๋ยวมันมี drop กระแสลงไปอีก ก็เมนบอร์ดปกติฮะ ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ปัญหาก็คงจะอยู่ที่ตัว ไอ้บอร์ด สั่งงานเนี่ยฮะสำหรับกดเพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ย ไอตัว standby มันต้องขึ้นฮะมันจะมีไฟโชว์ขึ้นแล้วก็ตัว buzzer เนี่ยมันต้องดังปี๊บขึ้นมาฮะถ้าตัว CPU นี้มันทำงาน ทีนี้ ผมก็ สงสัยว่าตัว CPU จะมีปัญหาหรือไม่ก็ C ตัวนี้ฮะ ไอตัวกรองไฟให้กับตัว CPU เนี่ยฮะมันจะมี C อยู่ตัวหนึ่งค่า100ไมโคร16โวลต์ เราจะลองถอดวัดดูฮะว่าตัวนี้มันลดค่าไหม นะครับเพราะ มันเป็นลักษณะ เดี๋ยวกดได้เดี๋ยวกดไม่ได้อย่างเงี้ยฮะไอตัวกรองไฟตัวนี้อาจจะ ลดค่าหรือว่ามีปัญหานะฮะ เพราะว่าผมได้เช็ค R พวกนี้หมดแล้วฮะ R บนบอร์ดเนี่ยฮะ รวมทั้งทรานซิสเตอร์3ตัวนี้ฮะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรฮะ ดังนั้น ถ้า IC ไม่มีปัญหาก็แค่ตัวกรองไฟเข้านี่แหละครับ2จุดนี้แหละครับแล้วก็ไอ้ key switch ตรงนี้ผมก็ไล่กดมาแล้วฮะ ไล่เช็คมาละ key switch ก็ไม่มีปัญหา โอเคครับเดี๋ยวลองถอด C ตัวนี้ออกมาเช็คกันดู ว่า ค่ายังได้อยู่ไหม C ตัวเล็กๆตัวนี้ฮะ16โวลต์100ไมโครฟารัด อ่ะเดี๋ยวลองวัดดูเนาะ ค่าได้เท่าไหร่ ตั้งไปที่ วัดตัวเก็บประจุฮะ นี่ฮะตำแหน่งนี้สัญลักษณ์ตัวเก็บประจุ สัญลักษณ์ capacitor อ่ะ ลองวัดค่าดูฮะ ได้เท่าไหร่เอ่ย C ตัวนี้ค่ามันแปลกๆฮะมันวิ่งวิ่งมันไม่นิ่งฮะ ขึ้นไปตั้ง125 126ไมโคร โอเคครับ capacitor ตัวเมื่อกี้ผมว่าค่ามันแปลกๆนะฮะเดี๋ยวผมจะลองใส่ capacitor ตัวใหม่เข้าไป นะฮะตัวนี้50โวลต์100ไมโครนะฮะโวลต์สูงขึ้น ตัวใหญ่กว่าเดิมนิดนึง แต่ว่าไมโครเท่ากันนะฮะก็โวลต์สูงกว่าไม่เป็นไรฮะ ใส่ได้ฮะ ใส่ตรงขั้วนะฮะขั้วลบขั้วบวก โอเคครับเดี๋ยวผมจะดัดขาใส่ลงไปประมาณนี้ฮะ โอเคครับเพื่อนผมใส่เข้าไปละแต่ว่าตัว body มันใหญ่ขึ้นเนาะ เนี่ยฮะแล้วก็เลยต้องเบี่ยงหลบรูตรงนี้ ใส่ห่างมานี้ก็ไม่ได้ฮะ นี่ทีนี้ตรงนี้มันจะมีขั้ว R อยู่เนาะ ก็หาท่อหดมาสวม ตัว capacitor ไว้ฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปแตะที่ขั้ว R แล้วมันจะทำให้ลง ground ฮะ ทำให้ช็อตได้ฮะ นี่ฮะเอาท่อหด มาสวมไว้ การ R มันช็อตฮะตรงนี้มันมีขา R อยู่ เราไปช็อตที่โครง ตัว capacitor ฮะ โอเคครับแค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วฮะ โอเคครับเพื่อนครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตเนาะว่าเราทำอะไรไปบ้างในบอร์ดนี้ ซึ่งมาในอาการที่ ใช้ไปแล้วบอร์ดก็ กดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับบางครั้งก็หายไปเป็นครึ่งวันแล้วก็กลับมาใช้ได้ ทีแรกผมก็ ไล่เช็คนะฮะทั้งหมดละ R ทุกตัวเนี่ย ทรานซิสเตอร์ ไม่มีตัวไหนเสียฮะในบอร์ดนี้ ทีนี้ปัญหามันก็คือ IC ตัวนี้แหละฮะ ตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะเป็น IC ตัวนี้ ก็เลยเช็คเพิ่มเติมเนาะ เช็คไอ้ส่วนของ C อีก3ตัวตรงนี้ฮะ เป็น C ค่า104หรือ100นาโนฟารัด3ตัวเนี้ย ปรากฏว่ามันมีลดค่าฮะ C ลดค่าไป2ตัว นะฮะ ตำแหน่ง C1 C2 C3 นะฮะในบอร์ด เพราะว่ามันเหมือนอาการ C แห้งอะฮะเพราะหลายๆครั้งที่ซ่อมบอร์ดเนี่ยถ้า C แห้งมันจะมีอาการลักษณะประมาณนี้ครับบางครั้งพอ C มันกลับมาใช้งานได้เนี่ยมันก็จะกดได้บ้างกดไม่ได้บ้างเงี้ยฮะก็เลยลองถอดเจ้าตัว C ตัวเล็กๆเนี่ยออกมาเช็คดูเพราะว่าเช็คในวงจรมันเช็คไม่รู้เนาะก็เลยถอดออกมา ทีนี้ลองมาดูค่าที่วัดได้เนาะ ตัวมันเล็กนิดหนึ่งเนาะ มันลดค่าไป2ตัวฮะ แล้วก็ยังดีอยู่1ตัว เดี๋ยววัดดูตัวนี้เนาะตัวแรก ตัวนี้อ่านค่าได้ 98.34 นาโนฟารัด ตัวนี้ยังดีฮะ ลองดูตัวนี้เนาะ ปึ๊บ นี่ฮะตัวนี้ลดค่าละ เหลือ 13.4 นาโนฟารัดเองฮะ นี่ฮะ 13.3 13.4 นาโนฟารัด ฮะ สีตัวนี้ลดค่าไปละ เดี๋ยวจะพับขาไว้เนาะเดี๋ยวจะหลง ดูอีกตัวหนึ่งตัวเล็กฮะ นี่ฮะตัวนี้แทบจะไม่ขึ้นค่าเลย ได้แค่ 0.067 ซึ่ง มันก็มีโอกาสนะครับเพราะว่ามันอยู่แถวในวงจรเนี่ยแถวตัว controller ตัว IC controller ตัวนี้ฮะ เพราะมันใช้ IC ตัวนี้ควบคุมทั้งหมดเลยฮะ ถ้าเกิดว่าค่าแรงไฟมันเพี้ยนหรือว่ามันลดค่าเนี่ย มันก็ไม่สามารถทำงานได้ฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปหาอะไรมา แล้วก็ลองมาใส่ดูแล้วลองเปิด test ดูเนาะ นะสองตัวฮะ เดี๋ยวผมใช้เครื่อง ตัวนี้เช็คให้เพื่อนดู อีกทีดีกว่า เดี๋ยวผมใช้เจ้า เครื่อง Multifunction Tester F7 เช็คให้เพื่อนดูเนาะ เนี่ยสามารถเช็คทรานซิสเตอร์แล้วก็เช็ค capacitor ได้ ลองกดดูแล้วอ่านค่าเนาะ ฮะตอนนี้มันจะประมาณ27เป็น capacitor ฮะมันจะอ่านค่าได้ว่าเป็น capacitor แล้วก็ความจุอยู่ที่ 27.21 นาโนฟารัด นะก็ลดค่าแล้วฮะเพราะว่าสเปคเขา104 หรือ100ไมโครฟารัดดูตัวนี้บ้างเนาะ ใส่เข้าไป ในช่องฮะมันจะมีที่หนีบขาอยู่ กดดู ปื๊ด เนี่ย ตัวนี้ขึ้นว่า no หรือ unknown หรือว่า damage part นั้นมันเช็คไม่ได้เลยฮะ แสดงว่าตัวนี้ลดค่าจนไม่เหลือแล้วฮะเนี่ย เอา เดี๋ยวลองเอาตัวดีมาเช็คกันบ้างฮะตัวที่ค่าเต็มเมื่อกี้เนาะไอ้ตัวนี้ ค่ายังดีๆอยู่ อ่ะลองดูฮะ เห็นไหมฮะ 98.39 นาโนฟาราด อ่ะ เดี๋ยวผมเอาตัวที่ผมหามาจากบอร์ดเก่าเนาะอีก2ตัว นะฮะ2ตัวนี้ เดี๋ยวลองมาเช็คดูฮะ ว่าค่ามันจะได้เท่าไหร่ ก่อนที่จะไปติดตั้งฮะ ขา1ขา3อ่ะลองเช็คดูฮะ ฮะตัวนี้ค่าเต็มนะฮะ102นาโนฟาราด โอเคครับลองดูตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ ได้เท่าไหร่ อ่ะตัวนี้ 98.30 นาโนฟาราด โอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะใช้3ตัวนี้ไปติดตั้งแทนตำแหน่งของเก่าและเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันฮะว่าหลังจากติดตั้งแล้วบอร์ดจะกลับมาใช้งานได้ไหม ก็ที่เดิมครับเนาะ C1 C2 C3 เทคนิคง่ายๆเนาะ เวลาเพื่อนใส่ตัว capacitor แล้วมันไม่รู้ว่าขามันกว้างเท่าไหร่ เพื่อนลองแหย่ใต้ปิ้นดูก่อนเนาะ นะฮะมันจะได้ รู้ว่ามันกว้างเท่าไหร่ เพราะใต้ปิ้นมันไม่มีอุปกรณ์ขวางเรา เดี๋ยวค่อยเอาไปแหย่บนปิ้น อ่ะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกัน โอเคนะครับเพื่อน เดี๋ยวลองทดสอบดูฮะว่า บอร์ด control มันจะติดไหม จะปลั๊กนะ โอเคฮะบอร์ด control ติดเรียบร้อยฮะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วฮะ เดี๋ยวเรา ไปประกอบกับแล้วก็ทดลองใช้งานดู ถ้าใช้งานได้ก็ ถือว่าผ่านครับ ครับประกอบบอร์ดกลับเข้าที่เดิมฮะ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวลอง test กันดู นะไฟเข้า ลองกดเมนูนะฮะ โจ๊กซุปนึ่งเค้กอุ่นร้อน มาตรฐาน หุงเร็ว หุงเร็วพิเศษ ข้าวหม้อดิน ตั้งเวลาล่วงหน้า เมนูอุ่น โอเคฮะ ก็ ทำงานได้ปกติฮะ เดี๋ยวเราไปลองหุงข้าวดู จะ work ไหม โอเคลองหุงกันเลยครับเพื่อน แล้วผมจะลองใช้ดูสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วค่อยส่ง จะ work ไหม หุงมาตรฐาน โอเค กดหุงละ เดี๋ยวมาดูตอนสุกครับ โอเคครับเพื่อนสุกละ ตัดมาอุ่นละเนาะฐานะอุ่นลองเปิดดูฮะ โอเค ข้าวสุกครับ ปกติ เดี๋ยวจะลองใช้สักอาทิตย์หนึ่งครับ ถึงจะส่งทางคุณลูกค้า ดูว่ามัน ไม่ error ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ